สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มื้อนี้มาส่งงัวคุณแม่กับคุณพ่ออยู่บ้านไหนครับ
บ้านหนองสูงแง่
บ้านหนองโศกแง่ ส่งแง่ ตำบลอีหยังนี่ครับ
คำเจย
คำเตยครับตำบลคำเตยครับ
เจริญ
งัวสาวตัวนี้ครับ ปิดแล้วเด้อครับ มีแต่ผู้โทรถามครับ <laughs> งัวงามครับตัวนี้งัวงามครับ มาไวไปไวครับ มื้อนี้มาส่งเป็นตัวที่สองครับมื้อเช้าอำนาจเจริญครับ นี่ครับ เบิ่งครับ อย่าเสียวลงรถเด้อบัด
เปียกมันเสียหน่อยมันมันดึงยากอยู่แล้วล่ะ
บ่เสียกให้คุณพ่อเปลี่ยนใหม่ครับ ตัวนี้ผมเอาผูกมาซื่อ ต้อง
มันมันแฉะอยู่บ่
ต้องเอาเส้นใหญ่ผูก ก็ก็บ่ถึงกับแค่ครับยามมันลึงก็บ่เป็นหยังครับ งัวเพิ่นมีแต่ขังคอก
เดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยน
เอาออกคอกมามันก็ห่าวจักหน่อย
ยันมันแล่นงัว แย่ใส่ติ ไม่ด่าลงมา
<laughs> เดี๋ยว หาหมู่หาหมู่ ไป พุ่น เบิ่ง งามๆครับงัวตัวนี้ครับ อนาคตไกลครับ
ไว้ซะก่อน
เอาเข้าคอกเลยบ่ครับ มาพี่มาพี่อีหลามาพี่
เพิ่นบันจักเดี๋ยว
อืม
เพิ่นเดี๋ยวเขาก็สิได้
พอพอมาเอาเส้นนี้ไปผูกกันนี่เอาเอา
เอาเสียเพิ่นต่อผูกซะก่อน ผูกแบนก็ไผ
มันยาวเติบอยู่เด้อ ผูกไว้เลย ผูกไว้เลยก็ได้
ผูกไว้ซะก่อนโลดเจ้าต่อไว้
นะ
ย่อยล่ะย่อย
โอ้โหจับได้บายได้ครับเชื่องๆจับเข้าไว้เลยจังซี้นะ บ่ซน งัวผู้เฒ่าเลี้ยงครับ ส่ำพ่อนี่แหละ เลาเลี้ยงก็ได้ เบิ่งครับส่งบ่าวตึงส่งเรียบร้อยครับมื้อนี้ครับเป็นตัวที่สองครับ จับเข้าเลยคุณพ่อบ่เป็นหยัง
ย่อลูบหัวลูบหัว
บ่เป็นหยัง
มันสิหูหน้าเพิ่นไปเกี่ยวก่อน เจ้าผูกไว้ซะก่อนโลด ผูกใส่ ผูกไว้นี่ผูกใส่หันไว้บ่เออ ผูกไว้ซะก่อน
เจ้าของใหม่เจ้าของใหม่ครับเจ้าของใหม่บ่ทันลึง แต่ว่างัวนี่รู้อยู่ครับ จับได้บายได้ มาพ้อหมู่แล้วมาพ้อหมู่แล้ว อยู่นี่ก็มีอีกโคมหนึ่งครับ แม่ลูก บ่าวตึงมาส่งเป็นตัวที่สองครับมื้อนี้ครับปิดสองตัวครับ